สวัสดีค่ะไปกินโจ๊กขาไก่นะคะ
เขาพ่ออยู่ไหน
นี่นะคะ
อ้าว พ่ออยู่ไหนเขาพ่อ อ้าวใครไปไหนอ่ะ หืมเขาพ่อ พ่อขาวพ่อไปไหน พ่อขาวนี่นี่นี่
อันนี้ขาไก่ค่ะ
เนี่ย
แซ่บแซ่บอร่อยนะคะ
พ่อมาอยู่เนี่ยใครบอก มันโทรไปอ่ะ
น้ำท่วมบ้านค่ะ เพราะบ้านเรามันต่ำอะค่ะคลองมัน ฝนมาแรงแบบนี้เลยค่ะคลองเต็มตลิ่ง
มันโทรไปเล่นเหรอ เออไปไป ไปไป โทรไปดีขึ้นเหรอ มันโทรไปเล่นเหรอ
อร่อยอร่อย ต้องเคี่ยวขาไก่นี่ให้มันเปื่อยเลยนะคะถ้าต้มต้มแซ่บเอ่อ บาทาไก่นะคะต้องเคี่ยวให้ ให้เปื่อยนะคะ นี่นะคะคน วิทน้ำทั้งคืน นี่ก็ยังท่วมอยู่ตรงนี้นะคะ เสียงพัดลมดังหน่อยนะคะ ใส่เกงนี้เพราะอะไรคะ รัดนี่นะคะ รัดเพราะมันปวด เวลาเรารัดนะคะเพราะหลังเราไม่ดีเราต้องรัด รัดเอาไว้ค่ะใช้กางเกงนี่สวมแบบนี้นะคะ ทำไมถึงว่าตุงๆนะคะมันเป็น ที่รัด เวลาเรานั่งนะคะเราจะนั่งสบายหน่อย นี่นะคะอันนี้เปิดสำหรับเรานะคะนี่เราเคี่ยวให้เปื่อยอีกหน่อยนึงนะคะ อันนี้จะเปื่อยพอประมาณ แต่เราจะ คนที่ไม่มีฟันหรือว่าซุปต้องเคี่ยวแบบเคี่ยวจนแบบว่า เนื้อละเอียดเวลาตักไปปุ๊บมันก็จะร่อนนะคะแบบเนี้ย เนี่ยตีนไก่ตีนไก่นะคะเราจะใส่กระดูก เห็นไหมคะ อืม อร่อยค่ะชอบค่ะ ส่วนมากนะคะโจ๊กนี้นะคะโจ๊กขาไก่ส่วนมากอิสลามจะชอบชอบทำนะคะ แต่เราก็ชอบ แต่ก่อนก็อยู่กลุ่มอิสลามนะคะคนอิสลามเยอะไม่ใช่ เราเป็นพุทธนะคะไม่ใช่เป็นอิสลาม อืม กินกับโจ๊กอร่อย ต่างจังหวัดฝนตกน้ำท่วมของเราเข้ากรุงเทพน้ำ อยู่ติดกับสมุทรปราการนี่นะคะท่วมมากเลย เมื่อคืนพายุเอ่อเมื่อคืนแรงที่สุด คลองเต็มเลยค่ะท่อระบายน้ำเต็มน้ำมันไหลไปไม่ได้ มันก็เอ่อขึ้นมาในบ้านคน บ้านคนไหนต่ำก็ขึ้นถึงไม่ต่ำน้ำมันก็ดันมาเข้าห้องน้ำไม่ได้ เนี่ยเปื่อยๆ ถ้าคนหนุ่มสาวกินเขาก็กินแบบ แบบนี้แหละค่ะเปื่อยพอดีพอดี ถ้า ต้มเป็นซุปมานะคะมันต้องเปื่อยมาก
เร็วดูด้วยเร็ว
ๆอืม
เนี่ยน้ำเริ่มหยุดแล้วเออเริ่มหาย
อันนี้ค่ะมันจะอร่อยนะคะ
ยังไม่หายดี โอ้เออไอ้กู ร้านทำเลยเออ ตก หยุด ไม่หยุดอีกนะอีกสองวัน
มันจะมาอีกแล้วฝน
เออ ไปนู่นก่อนแล้วพ่อถือน้ำออกตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวกล้วย โอ้ย
อืมเดี๋ยววิดน้ำเสียงวิดน้ำ
โอ้ย ไปอยู่บนโต๊ะไม่ใช่อยู่หลังรถ
หมามันซนค่ะหมามันซน
ใต้รถอยู่ทำไมไปอยู่สกอยอยู่นั่น เหมือนมันโถมันโถไปอยู่นี่
ซนชอบเล่นน้ำ นี่ค่ะขาที่สองแล้ว ชอบชอบชอบมากมาก
ไว้ไปอยู่บนโต๊ะ พ่อไม่รู้ทำไม
การเขียวหวานใส่นี่นะคะ
ไว้ อยู่บนโถอ่ะมันโถอ่ะไปเรา จะได้ไปเปียกตัวเรา ไอ้บนโถไปอยู่บนโต๊ะ
บางคนเขาไม่ชอบกินก็มี
ไปไหนดู น้ำมันท่วม
เขาไม่รู้อะไร
ดูไอ้ดูหลังบ้านด้วยมันโถ
กินแล้วมันอร่อย
กูคุยกับมึงกู อืม คุยกับพวกมึงกัน
อร่อยมันจะเปื่อยไม่ เออต้องให้เปื่อยมากเลย ถ้าเปื่อยแล้วมันจะร่อน อันนี้ก็ร่อนแล้วนะคะแต่เรา เราไม่ชอบกินเปื่อยเยอะ เสียงวิดน้ำค่ะน้ำท่วม ฝนมาอีกแล้ว แช่ไว้ก่อนไว้ล้าง แช่ไว้ก่อน อันนี้ข้าวเช้า เขาวิ่งเก็บขยะ กินกินกินถ้ากินโจ๊กไม่กินกินไม่ค่อยได้หมด นะคะส่วนมากจะเลือกกินแต่เนื้อหมด อืม โจ๊กขาไก่ ก็มีหมูสับด้วยนะคะ อร่อย กินแค่นี้นะนี่เห็นไหมคะ ถ้าจะ ร้อนนนิ่มนะคะคนแก่กินก็ต้องเปื่อยกันนี่ เขารักหมาบ้านนะคะคนที่บ้านเนี่ย เรียกทั้งวันทั้งคืน อร่อยค่ะ เปื่อยแล้วนะเนี่ย แต่นี้เดี๋ยวต้องปิดแก๊สนะคะ
นี่ตกอีกรอบหนึ่ง ตกอีกสองคืนสองวันฝนตก
หมดแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะ ไปยึดน้ำต่อนะคะ ฝนมันตกมาอีกแล้วค่ะ